สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของสัญญาณรบกวนนะครับผมในไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงบ้านนะครับ เครื่องเสียงรถนะ ที่ใช้สายสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เสียงมาไม่ค่อยเต็มนะครับ ปลายแหลมไม่ใสเบสไม่นุ่มไม่แน่นนะครับ เสียงออกมาบี้ๆนะครับ ทั้งที่เราเล่นลำโพงก็ของดีแล้วนะครับผม power ก็เกรดดีแล้วนะครับ preamp ก็เกรดดีแล้วนะครับผม แต่ว่ายังเจอปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ เสียงหวีดบ้าง เสียงฮัมบ้างนะครับ ผมเสียงซ่าบ้างนะครับ แก้หลายจุดแล้วยังไม่หายนะครับ ลองมองหาที่สายดูนะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายซีลอย่างดีนะครับผม ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็คือจะเจอปัญหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมทำสายสัญญาณไปให้เปลี่ยนนะครับ 90% คือหายนะครับผมถ้าเกิดจากสายจริงๆนะ ส่วนใหญ่จะหายหมดเลยนะครับผมพวกสัญญาณรบกวนนะครับผมเสียงจี่เสียงฮัมเสียงหวีดอะไรพวกนี้นะครับผมที่มาจากสายนะครับก็จะหายหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายอย่างดีนะครับผมลองดูกราวนะครับนะ แล้วก็มันจะมีฉนวนกันสัญญาณรบกวนด้านในด้วยนะครับผม สายอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมตอนนี้ราคาอยู่เมตรละนะครับผมพร้อมประกอบหัวให้สีทองแบบนี้นะพร้อมประกอบให้เส้นละ380 บาทนะครับเมตรต่อไปบวก100นะครับราคาต่อเส้นนะครับสมมุติว่าเส้นหนึ่ง1เมตรก็380 2เมตรก็480นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ 084-964-4001 นะครับ 084-964-4001 ได้เลยนะครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ